เด็กๆครับเรามา ต่อกันที่ฟังก์ชันตรีโกณมิติเนาะครั้งที่แล้วครูให้ทำแบบฝึกหัดเนาะที่ครูสอนไปนะครับเรื่องระบบจากเรเดียนเป็นระบบองศาเนาะก็ฝากนักเรียนทำต่อเนาะอย่างที่ทราบพอดีครูมีติดประชุมด่วนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะก็จะอัดคลิปสอนให้เราก่อนนะครับสรุปการหาค่าของฟังก์ชันนะครับจากแกนสมมาตรนะครับเครื่องหมายของฟังก์ชันเนาะต่างๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องหมายทั้งหกฟังก์ชันนะครับทั้งหกค่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ามาดูกันนะครับ ตัวที่หนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ คิว หนึ่ง อะไรบ้างเครื่องหมายนะครับก็คือบวกนะครับอ่ะบวกตรงนี้ก็คือบวกทุกอะไรครับทุกฟังก์ชันนะครับ หรือใช้คำว่า or นะแล้วก็คอลัมน์ที่สองลูกตัวที่เป็นบวกมีอะไรบ้างครับมี sin นะครับแล้วก็ cosec นะครับ ที่เป็นบวกเนาะโอเค or sin นะครับที่ครูให้ท่อง ส่วนอันนี้ที่เป็นบวกนะครับก็จะมี tan กับ cot นะครับส่วนคอลัมน์ที่สี่ที่เป็นบวกก็จะมี cos กับ sec นะครับ cos กับ sec or sin ตา cos นะครับที่ครูให้ท่องเนาะ or sin ตา cos นะครับ โอเค sin ส่วนกลับของ cosec ก็บวกก็บวกด้วย tan ส่วนกลับของ cot ก็บวกด้วยนะครับทีนี้ค่าฟังก์ชันของมุมนะครับในจตุภาคต่างๆเมื่ออ้างอิงกับจตุภาคที่หนึ่งเนาะโอเคอันนี้ถ้าเป็นแกน y เนาะก็เป็นอะไรนะสองพายบวกเซตาถ้าเป็นแกน y ก็เป็นพายลบเซ อ่าพายส่วนสองลบเซตานะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีดีกว่าโอเค นะครับ พายส่วนสองลบเซตา ตรงนี้ถ้าเป็นนี่ก็เป็นพายส่วนสองบวกเซตานะ ถ้าเป็นก็พายลบเซตานะครับอันนี้พายบวกเซตา ก็เป็นสามพายส่วนสองลบเซตานะครับ สามพายส่วนสองบวกเซตา นะครับแล้วก็ สองพายลบเซตาเนาะนี่คือรูปทั่วไปของเขานะครับ แล้วก็ค่าของฟังก์ชันทั้งหกจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะอันนี้ก็เหมือนเคย สอนไปแล้วนะครับไซน์นะครับก็คือข้าม ส่วนฉากนะครับคอสก็ชิดส่วนฉากนะครับแทนก็ข้ามชิดนะครับ ถ้าส่วนกลับก็ส่วนกลับกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นค่าสามเหลี่ยมที่ใช้บ่อยเนาะ สี่สิบห้าองศาหรือพายส่วนสองนะ ก็ได้ หนึ่งส่วนรูทสองหรือรูทสองส่วนสองนะครับส่วนหกสิบกับสามสิบก็ประมาณนี้นะครับเช่นไซน์สามสิบก็หนึ่งส่วนสอง นะครับคอสสามสิบก็รูทสามส่วนสองอย่างนี้เป็นต้น ครับตรงนี้เราสรุปได้แล้วนะครับโอเค ทีนี้ การอ่านนะครับ การอ่านค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติจากตารางนะครับ นักเรียนต้องอ่านตารางตรีโกณมิติเป็นนะครับอ่ะครูยกตัวอย่างตารางตรีโกณมิติให้เราตรงนี้ นะครับ มันหมายความว่ามันจะมีองศากับลิปดาเนาะถ้าสมมติครูอ่านง่ายๆเลยด้านบนนะบาร์ด้านบนนะครับอ่ะสมมติครูอ่านตรงนี้ครับ เอาสิบองศาแล้วกันเนาะสิบองศานะครับยี่สิบลิปดาถูกไหม อืม ด้านซ้ายนี่ก็ดูบาร์ข้างบนนะครับ สิบองศายี่สิบลิปดาครับ นะอันนี้เป็นมุมองศานะดีกรีเนี่ยดีกรีสิบองศายี่สิบลิปดา แต่ถ้าเป็นเรเดียนมันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดศูนย์สี่ คือเรเดียนมุมกันนะเนาะเข้าใจใช่ไหมเหมือนกับองศาเราบอกสามสิบเนี่ยเราเป็นดีกรี นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรเดียนก็คือพายส่วนหกอย่างเงี้ยนะครับ ได้ค่าไซน์เป็นอะไรแล้วก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมสิบองศายี่สิบลิปดาได้ค่าไซน์เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ ค่าของมันอ่ะมันจะอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นบาร์ข้างบนครับบาร์ข้างบนเนี่ย ขออภัยแป๊บหนึ่งเกินบาร์ข้างบนตรงนี้ ก็ใช้ดู ฝั่งนี้อ่านลงนะครับเออแต่บาร์ข้างล่างตรงนี้ ใช้อ่านขึ้นนะครับ ยังไงหมายความว่า ตรงนี้ครับเนี่ยเจ็ดสิบเก้าองศา ยี่สิบลิปดาครับ ได้ค่า tan ก็คือนี่ดูข้างล่าง tan เป็น ห้าจุดสามศูนย์ เก้า อย่างนี้เป็นต้นโอเคไหม ข้างล่างอ่ะอีกทีหนึ่งด้านซ้ายเนี่ยให้อ่านลง ด้านขวาเนี่ยอ่านมุมขึ้น นะครับเช่นเดียวกับตรงนี้ฮะเนี่ย ตรงสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบตรงเนี้ย ไม่ใช่ของเก้าสิบองศานะมันเป็นของใคร ของเท่าไหร่ แปดสิบเก้าองศานะครับเป็นของแปดสิบเก้าองศา โอเคไหมครับก็ดูบาร์ข้างบนนะ ดูเป็นไหมอ่านขึ้นอ่านลงอ่าลองทดสอบ เอ่อคอสนะครับ สี่สิบลิปดาได้เท่าไหร่อ่ะเราไปดูที่คอสสี่สิบลิปดาแล้วก็ดู สี่สิบลิปดาค่าคอสนี่ครับ ศูนย์จุดเก้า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  นะครับ โอเคไหมเออ นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะน่าจะอ่านเป็น นะครับนี่ไงเขาบอกว่าการอ่านตาราง ถ้าศูนย์ถึงสี่สิบห้าคือฝั่งล่างสี่สิบห้าแรกเนี่ย นะครับให้อ่านหัวตารางจากบนสุด ลงมาด้านล่างแต่ถ้าสี่สิบห้าขึ้นไปถึงเก้าสิบนะให้อ่าน หัวตารางจากแถบล่างสุดแล้วก็อ่านขึ้นนะครับโอเคเนาะอ่ะเราลองมาดูกัน จากตาราง ครูไม่มั่นใจว่าในชีตเราอ่ะมันมีตารางข้างหลังด้วยหรือเปล่านะน่าจะมีตารางข้างหลังนะครับอ่ะมาดูที่สิบองศาสามสิบลิปดากัน อ่ะดูจากข้างบน สิบองศาสามสิบลิปดาเจอไหม สิบองศา สามสิบลิบดาค่าอะไร ค่าไซน์นะครับนี่ครับสิบองศาสามสิบลิบดา ค่าไซน์ครับ ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสองสอง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสองสอง นะครับ เนาะ อ่ะ ศูนย์จุด อะไรฮะ หนึ่งแปด สองสอง เนาะทีนี้ค่ามันจะเป็นบวกเป็นลบนักเรียนก็ต้องดู quadrant ว่ามันอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ เหมือนเดิมเนี่ยสิบเห็นไหมมันไม่เกินเก้าสิบมันก็อยู่ Q อะไร Q หนึ่ง เห็นไหมอย่างเงี้ยสิบ สามสิบ อ่า Q หนึ่งเหมือนกันเจ็ดสิบเก้านี่ Q อะไร Q หนึ่ง แปดสิบเก้านี่ Q อะไรแล้วแปดสิบเก้า ยังไม่เกินเก้าสิบ Q หนึ่งนะครับสิบอ่า Q หนึ่งหมดเลย โอเคนะอ่ะ โอเคสิบองศาสามสิบอันนี้เท่ากันนะศูนย์จุด จริงๆน่าจะหาเป็น cos นะครูเปลี่ยนเป็น cos เลยแล้วกัน cos เนาะ cos สิบองศาสามสิบลิบดา cos ก็ได้อะไรศูนย์จุด เก้าแปดสามสามนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด สามสามเนาะ เจ็ดสิบเก้าองศาสี่สิบลิบดาครับเจ็ดสิบเก้าองศาสี่สิบลิบดา ค่าอะไร ค่า cos นะครับมาดูบาร์ข้างล่างค่า cos ได้ตัวนี้ครับนี่ค่า cos เนาะหนึ่งเจ็ดเก้าสี่นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่นะครับ อ่าแปดสิบเก้าองศายี่สิบลิบดา เนี่ยของแปดสิบเก้า ยี่สิบอยู่ตรงนี้นะครับ ถามอะไรลืมแล้ว tan นะครับ tan ก็ดูบาร์ข้างล่าง tan ห้าจุดสี่แปดห้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปดสิบเก้า ครูครูวงผิดขออภัยเดี๋ยวก่อน แปดสิบเก้า ยี่สิบลิบดา แปดสิบห้าจุดเก้าสี่นะครับ เออค่า tan มันเกินหนึ่งได้เพราะว่ามันเป็นส่วนกลับเนาะต่อไป cosec สิบองศาสิบลิบดา cosec สิบองศาสิบลิบดา cosec bar ข้างบนครับ cosec ห้าหกหกห้านะครับ อืม cos ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ห้าอันนี้เป็นเรเดียนแล้วเพราะไม่มีวงกลมไม่มีดีกรีเนาะไม่มีหน่วย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า นี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า เนาะมันถามค่าอะไรค่า cos นะครับ บาร์ข้างบนนี่ครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า นะครับ อืม นะครับ หนึ่งจุดห้าสองหนึ่ง นี่ครับ หนึ่งจุดห้าหกสองหนึ่ง นะครับก็ดูบาร์ข้างล่างนะครับไซน์ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพอดีนะครับ อืมเห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งแปดสามสาม ครับ sec ศูนย์จุดหนึ่งแปดสามสาม นี่ครับ เดี๋ยวมันเริ่มตาลายแล้วเนาะ อ่าลบก่อน เยอะเหลือเกิน อ่ะ ครับ หนึ่งแปดสามสามอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสามสาม มันถามอะไรครับ sec เนาะ ก็บาร์ข้างบน sec อ่า ได้ตัวนี้ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้าสมมติในตารางนักเรียนมันมีแค่ sin cos tan เนาะ ถ้ามันไม่มี sec cosec อะ ไอ sec เนี่ยมันก็คือ หนึ่งส่วน cos ศูนย์จุดหนึ่งแปดสามสาม ก็ได้นะครับ โอเคไหมโอเค ถ้าเกิดว่าในตารางนักเรียนมันไม่มี sec cosec cot ก็ใช้ cos นะครับ แค่นั้นเอง อ่า cot หนึ่งจุดสามเจ็ดแปดแปดนะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดสามเจ็ดแปดแปด cot หนึ่งเก้าสี่สี่นะครับ อืม นะครับ อ่า tan สองห้าเก้า สามสิบ ลิปดา เออ มาสิ เราก็ต้องมาคิดนักเรียนเนี่ย ไอ้สองร้อยเนี่ยมันอยู่ Q Q อะไร สองร้อยห้าสิบ เกินร้อยแปดสิบ ไม่เกินสองร้อยเจ็ดสิบก็อยู่ Q สาม ถูกไหม อยู่ Q สาม แทนเป็นบวก อืม ก็ได้บวกด้วยนะครับ ทีนี้ สองห้าเก้า มันก็ต้องเกิดจากอะไรครับ ร้อยแปดสิบ องศาบวกใช่ไหม เออ มันก็ต้องเป็น ร้อยแปดสิบ องศาบวกอะไร ใช่ไหม ร้อยแปดสิบ บวกเท่าไหร่ ก็คือบวก เจ็ดสิบเก้า องศา สามสิบ ลิปดา ถูกไหม ร้อยแปดสิบ บวก เจ็ดสิบเก้า อืม แล้วมันอยู่ Q สาม ใช่ไหม พายบวกเซตา Q สาม แทนก็เป็นบวก ก็ได้แทน เจ็ดสิบเก้า องศา สามสิบ ลิปดา แล้วก็มาดูที่ เจ็ดสิบเก้า สามสิบ แทนนะครับ เจ็ดสิบเก้า สามสิบ ได้แทน ห้าสามเก้าหก เนี่ยก็ได้ ห้า สามเก้าหก เห็นไหม อ่า เห็นไหม ร้อยห้าสิบ เนี่ย ร้อยห้าสิบ ก็เป็นอะไร ร้อยแปดสิบ ลบใช่ไหม Q สาม แน่นอน อ่า อันนี้เป็นคอร์ส น่าเป็นคอร์สนะครับ นี้เราก็ต้องมาเช็คว่าบวกอะไร ลบอะไร เราก็ต้องตั้งเนาะ เป็น ร้อยแปดสิบ องศา ศูนย์ลิปดา ลบกับเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ องศา ยี่สิบ ลิปดา นี่มันลบไม่ได้เห็นไหมลูก มันลบไม่ได้เพราะมันเป็นศูนย์ต้องยืม เวลายืมมันต้องถอยเป็น ร้อยเจ็ดสิบเก้า องศา แล้วก็ หกสิบ ลิปดา ถูกไหม เพราะ หกสิบ ลิปดาเนี่ย เพราะหกสิบลิปดามันคือหนึ่งองศาเพราะนั้นเรายืมมาหนึ่งองศาเราเป็นหกสิบลิปดา นะก็เป็นสี่สิบ แล้วก็เก้านะครับ แล้วก็เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบเก้าองศา สี่สิบลิปดาใช่ป่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบลบยี่สิบเก้า ถูกไหม ถ้าเราหนึ่งร้อยห้าสิบองศายี่สิบลิปดา บวกกับยี่สิบเก้าองศาสี่สิบลิปดาอ่ะศูนย์ เนี่ยเป็นหกสิบลิปดาถูกไหม เก้า เจ็ดหนึ่ง หกสิบลิปดาก็คือหนึ่งองศา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูยี่สิบเก้าองศาสี่สิบลิปดาในตารางมีไหมเนี่ย ไม่มีเอาแล้ว ทีนี้คอสเนี่ยอยู่ คิว สาม คอสเป็นลบ ก็ได้ลบคอสยี่สิบเก้าองศาสี่สิบลิปดา นักเรียนก็ไปดูในตารางของนักเรียน ด้านหลัง นะไปดูที่ยี่สิบเก้าองศา สี่สิบลิปดานะครับ ได้ค่าคอสเป็น ศูนย์จุด แปด หกแปดเก้า เนาะติดลบนะครับ โอเคอันนี้ครูไปเปิดตารางด้านหลังนะพอดี ไม่รู้ว่าเนี่ยชีตนักเรียนมีไหมแต่น่าจะมีอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเปิดตารางก็ไม่มีอะไรก็ให้เรา ทำการเปิดตารางแบบปกติครับ โอเค ทีนี้เด็กๆก็จะเห็น มีแบบฝึกหัดอยู่ถ้าไหนไม่ต้องเปิดแล้วก็ไม่ต้องนะครับอันนี้ก็ทำปกตินะครับ คราวนี้ไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบก็ทำเหมือนเดิมลูกไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบถูกไหมฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบนะครับ อ่า ก็อยู่ Q อะไรเนี่ย คิว สอง ไซน์เป็นบวกก็ได้ไซน์หกสิบ ไซน์หกสิบก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ๋อเขาบอกให้เปิดค่าตารางไซน์หกสิบ รูทสามส่วนสองถ้านักเรียนเปิดตารางด้านหลังครับไซน์หกสิบก็คือหกสิบองศา ครูขอเช็คก่อนตาราง ไซน์หกสิบก็ไปเปิดหกสิบองศานะครับ หกสิบองศา ก็จะได้ ไซน์หกสิบองศาก็จะได้ ศูนย์จุดแปดหกหกศูนย์ นะครับ อ่า อ่ามาดูไซน์ลบสามร้อยสิบห้ามันก็เป็นลบไซน์นะครับ สามร้อยสิบห้าก่อนนะครับ อ่าเพราะไซน์ลบเซตาเท่ากับลบไซน์เซตาก็เป็นลบไซน์ สามร้อยสิบห้าก็คือสามร้อยหกสิบลบ สี่สิบห้านะครับ ก็อยู่ Q อะไรเนี่ย คิว สี่ คิว สี่ ไซน์เป็นลบเจอลบก็เป็นบวก ก็ได้ไซน์สี่สิบห้านะครับก็ไปเปิดตารางฝึกเปิดตารางไซน์สี่สิบห้าจริงๆเรารู้แล้วว่ามันคือรูทสองส่วนสองนะแต่สี่สิบห้าของเขา ถ้าเปิดตารางนะครับไซน์สี่สิบห้าก็จะได้ ศูนย์จุด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นบวกนะ โอเค อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ถ้าหมุนเกินนะครับ cos อ่ะ เช่น cos ห้าร้อยแปดสิบห้ามันก็คือห้าร้อยสี่สิบไหม บวกสี่สิบห้าเนาะ โอเค ห้าร้อยสี่สิบมันก็คือเทียบเท่าอะไร สามอะไร สามพายลบเซตาใช่ป่ะ สามพายลบเซตาก็อยู่ quadrant ที่สอง cos เป็นลบเนาะ ก็ได้ลบ cos สี่สิบห้านะครับ ก็ได้ลบศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะ พอดีจำได้ สี่สิบห้า กับ cos เท่ากันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ก็มาฝึกเปิดตารางนะครับ ข้อสอง ตารางเนี่ยต้องเปิดด้านหลังนะ เออ เปิดจากด้านหลังนะครับ อ่ะ ลองเปิดดูจากด้านหลัง น่าจะมีนะครูว่า อ่ะ สิบเอ็ด องศานะครับ สิบเอ็ด องศา ห้าสิบ ลิปดานะครับ ครูเปิดไปด้วยนะ ครูก็เปิดไปด้วยเหมือนกันเนี่ย สิบเอ็ด องศา ห้าสิบ ลิปดานะครับ ค่าไซน์เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ห้าหนึ่ง อ่า ลองเปิดดู เนี่ยครับ โคเซก แปดสิบ นะ โคเซก แปดสิบ องศา สามสิบ ลิปดา แปดสิบ สามสิบ แปดสิบ องศา นะครับ แปดสิบ องศา อ่านขึ้นเนาะ แปดสิบ องศา สามสิบ ลิปดา มันค่าโคเซกเนาะ ในตารางไม่มีโคเซก มีแต่ไซน์ก็เป็น หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดเก้าแปดหกสาม ครับ เนาะ หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดเก้าแปดหกสาม เนาะ ได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรติดไว้ เพราะตารางข้างหลังมันไม่มีนะครับ อ่า มาดูที่ คอส หนึ่งจุดสี่ศูนย์ห้าศูนย์ บ้าง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุด อ๋อ คอส หนึ่งจุดสี่ แล้วก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวหาก่อน หนึ่งจุดสี่ ข้างหลังนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ห้าศูนย์ ก็คือ แปดสิบ องศา สามสิบ ลิปดานะ ตัวเดียวกันเนี่ย นะครับ แต่เป็นคอสนะ ก็ได้ ศูนย์จุดเก้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ค่าคอสนะครับ โคเซกเป็นไซน์เนาะ ค่าคอส แป๊บนึงครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ อ่า ลองไปเปิดดูนะครับ แต่ถ้ามันเกินนะ อันนี้เป็นเรเดียนเนาะ สามร้อยแปด อย่างนี้นะครับ สามร้อยแปด เนี่ย มันก็คือไซน์เท่าไหร่ลูก ละ เอ่อ ไซน์ คอแลนอะไรเนี่ย ร้อย เดี๋ยวนะ ร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบลบอะไร เราก็ต้องตั้งนะเอาสามร้อยหกสิบมันก็คือห้า เก้า โทษครับสามร้อยหกสิบก็คือสามร้อยห้าสิบเก้าองศาหกสิบลิบดาเนาะลบกับ สามร้อยแปดองศา สามสิบลิบดาลบกันได้สามสิบลิบดา หนึ่ง ห้าสิบเอ็ดโอเคก็คือห้าสิบเอ็ดองศา สามสิบลิบดานะครับ เราไปเปิดที่ห้าสิบเอ็ดองศานะครับ สามสิบลิบดานะ ห้าสิบเอ็ดองศา ห้าสิบเอ็ดองศาสามสิบลิบดา ค่าไซน์นะครับ โอเคแต่อันนี้มันอยู่ Q คิว สี่นะครับก็ต้องเป็นลบไซน์ห้าสิบเอ็ดองศาสามสิบลิบดาก็คือลบ ศูนย์จุดเจ็ด แปดสองหกนะครับ นี่เป็นต้นนะเออทำให้ดูที่เหลือลองไปเปิดดูนะฝึกดู อ่ะส่วนข้อนี้ ไซน์เท่ากับ สองพายเนาะเป็นตัวนี้เราเคยทำไปแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นไซน์ หกจุดสองแปดสามสอง ลบอะไร บวกเถอะ บวกศูนย์จุดอะไร บวกศูนย์จุดห้าเจ็ด แปดเก้าไหม อ่ะได้พอดี ก็มันก็คือเทียบเท่าอะไรข้อนี้สองพายบวกเซตาก็อยู่ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ไซน์ก็เป็นบวกนะครับก็ได้ไซน์ ศูนย์จุดห้า เจ็ดแปดเก้า ไซน์ห้าเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ไปเปิดห้าเจ็ดแปดเก้าโอ้โหเยอะเหมือนกันเนี่ย เป็นเรเดียนนะ ศูนย์จุดห้า มันจะไล่อะไล่ตารางดีๆมันข้ามจะไล่กัน ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับก็คือสามสิบสามองศาสิบลิบดา ได้ค่าไซน์ เป็น นะครับ ศูนย์จุดห้าสี่เจ็ดหนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นต้น นะแทนมุมติดลบก็คือลบแทน นะครับ สิบสามจุด หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ก่อนอ่ะ แล้วเออเป็นลบก่อนเนาะแล้วก็ทีนี้ลบเลยก็ได้สิบสาม น่าจะเป็นสี่พายนะ ใช่ปะ สี่พาย บวกแล้วมั้งเซตาเพราะว่า สองจุดเออหกจุดสอง หนึ่งไอเนี้ยมันก็คือลบนะก็คือลบ อ่ะบวกเออไม่โทษ สิบสาม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว สิบสามก่อนนะแล้วก็คือลบแทน เท่ากับสิบสองจุด เท่าไหร่เนี่ยห้า เจ็ด อ่าเจ็ดเนาะ ห้าหกหกสี่อ่ะ นะครับบวก ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดหกสองห้าสี่ เนาะบวกกันได้สิบสามพอดี แต่ว่าอันนี้มันคือสิบสองเนี่ย ก็คือสองพายก็เป็นสี่พายถูกไหมสี่พายบวกเซตาก็อยู่ คิว หนึ่ง ก็เป็นบวกเหมือนเดิมแต่มีลบอยู่ ก็เป็นลบแทน ศูนย์จุดหกสองห้าสี่ ครับ ศูนย์จุดหกสองห้าสี่ ก็ได้ลบ แล้วก็ไปดู ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดเรเดียนเนาะ ศูนย์จุดหก นะครับแป๊บนึง ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกสองห้าสี่ ก็คือ สามสิบห้า องศา ห้าสิบ ลิบดา ได้ค่าแทนเป็นลบนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสองสองหนึ่ง นะครับ นี่เป็นต้น ตัวนี้นะครับ เราก็เขาเหมือนถามกลับจากตารางเนี่ย ไซน์อะไรเท่ากับ ศูนย์จุดสองหกหนึ่งหก เราก็ไปดูว่าไซน์อะไรนะครับ ได้ ศูนย์จุดสองหกหนึ่งหก ก็ต้องย้อนกลับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เอ่อ หก อะไรเนี่ย สองหก เดี๋ยวครูไล่ก่อน สองหกหนึ่งหก นะครับ ศูนย์จุดสองหกหนึ่งหก ก็คือ สิบห้า องศา นะครับ สิบ ลิบดา นะครับ เนาะ เอามุมเดียวก่อนก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยเราไปฝึกหาดูข้อที่เหลือนะครับ ไม่มีอะไรมาก นักเรียนทำได้อยู่แล้ว อ่า โอเค วันนี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรื่องกราฟ เดี๋ยวมาต่ออีกคาบหนึ่งนะครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะ